ครับสวัสดีท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านได้ติดตาม คุณยายมาโดยตลอดครับ อันนี้ก็ ลงคลิปให้ตอนเย็นนะครับ เนื่องจากกลางวันไม่ว่างครับ นี่ลงขึ้นจากอาบน้ำมาวิ่งตามรถเลย ครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่มีความเมตตาสงสารคุณยาย อยากจะช่วยเหลือ คุณยาย คืออาหาร <coughs> ท่าน FC ท่านใดที่มี จิตเมตตา ช่วยสงเคราะห์ให้คุณยาย อยู่อย่างทุกวันนี้มีผลกระทบ อยู่อย่างแบบลำบากมากครับ ไม่มีท่านใดมาเยี่ยมเยียมเลย คุณยายเนี่ยทุกวันนี้ถ้านานให้กินได้เห็นขนหญ้ามาหญ้าบดมา ร้องไห้ทุกวันเลยร้องไห้อยากกิน ครับ ทีนี้ก็ ไปซื้อกากน้ำตาลก็ใกล้จะหมดอีกแล้วนะครับ ก็ครั้งละ เดือนละ ไม่ถึง4 กิโลนะครับประมาณ20 วัน ท่านใดที่ได้ติดตามชม คลิปนี้กับคุณยายทองพูนใจดี ก็มีจิตเมตตาสงสารให้คุณยาย ก็ได้ติดตามให้เป็นกำลังใจ กับคุณยายมาโดยตลอด ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับท่านใดที่ได้ชมคลิปคุณยายช่องทองพูนนะครับได้ติดตามมาให้ ก็ คุณยายต้อง คุณตาควานก็ต้องขอขอบพระคุณ เป็นอย่างมากครับ นี้คุณยายกำลังกินอยู่ ช่วงเย็นนะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินพอดีครับ นะฮะ ครับ มีการ เมื่อกี้ ไม่ได้ คลิปวิ่งตามกับ เมื่อวานนี้ก็ร้องไห้ อยากกินมากครับ นี่ครับเป็นสถานที่ของคุณยายเขานอนกลางคืน ก็ มีการ สุ่มไฟให้ ป้องกันยุงครับ ตรงนี้มันเป็นที่ลุ่มนะครับพอทางนี้เป็นเนิน พูนดินมาจากที่นามาครับ ตรงนี้ ก็สูง คิดว่า จะ ไปอยู่หลังจะอยู่ติดกับบ้านครับ ก็ไม่มีปัจจัยที่จะสร้างโค้งโรงช้างให้เขา ช่วง หน้าฝนนะครับ ทุกท่านที่เขามี ผู้ใหญ่ใจดีบางคนบางตัวเขาก็ได้โรงช้าง อย่างดีครับ นะฮะ นี่คิดว่าจะ หาวิธีการ จะสร้างครับ นะฮะ สร้างโรงช้างอยู่หลังบ้านครับ เพราะ คิดว่าจะเอาดินมาพูนอีกสัก 4-5 รถ ครับเพื่อจะไปสร้างไว้ เพื่อให้มันอยู่ใกล้บ้าน ตัวเองครับ อยู่บ้าน คุณยายทองพูน ก็ คิดไปคิดมาก็ไม่มีปัจจัย สร้างก็ต้องหมดเยอะครับ เอาครับ ได้ฟังคลิปนี้ท่านใดที่ จิตเมตตาช่วยเหลือสงสารคุณยายทองพูนครับช่วงฤดูฝน นะครับ จะได้ก็อยู่ร่มครับ นี้ ก็ ตัวอื่นๆก็ละแวกนี้ เขาก็มีโรงให้อยู่ ทุกตัวเลยครับ ในเขตบ้านยางบ่อพิรมตำบลหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านใดมี จิตใจเมตตาให้กับคุณยายก็ส่งคลิป มาให้ครับ นะฮะ วันนี้ ก็ คงจะ ช่วงเย็นนี้ก็คงจะ ต้องขอสวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ